ฝันว่าแต่งงาน การเสี่ยงโชค จงแสวงโชคจากที่ที่คุณยังไม่เคยไป มิตรรักจะแปรพักเป็นอย่างอื่น คอยระวังไว้ด้วย ได้พบปะรู้จักเพื่อนใหม่เพิ่ม โดยเฉพาะคนอายุมาก ความรัก ความรักออกแนวศึกชิงรักหักสวาท มีเรื่องหึงหวงกวนใจกันตลอดเวลา ช่วงนี้คุณต้องหนักแน่นให้มากๆ เพราะมือที่สามเขามาแรงจริงๆ คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณรักเขามากขนาดไหน คุณรู้หรือเปล่าว่ามีคนกำลังแอบชอบคุณอยู่ ดวงการเงินการงาน รายจ่ายส่วนใหญ่ที่เสียไป เป็นเพราะคนอื่นมาขอความช่วยเหลือ ต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีๆ ทุนรอนที่สะสมไว้จะถูกนำออกมาใช้เพื่อลงทุนการค้าบางอย่าง แต่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี จะมีงานพิเศษเข้ามา หรือได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งงาน แต่ผลงานจะสำเร็จผ่านลุล่วงไปด้วยดี เลขนำโชค 0 1 3 0 1 7 4 5 1 5 2 4 1
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ